ค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะกับพาพี่น้องเข้ามาในบ้านซะบัดนี้แวะข้างทางหน่อยค่ะอยู่ข้างทางนี่พ้อเห็ดสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะไปพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมดำครับ
ก็เอาน้ำใส่หลายก็ฮ้อนจัง
ดอกเห็ด
เออน้ำใส่นั่น
ไปข้าวเหนียวเถอะ ม้วนเข้าไปนี่แล้ว ไปครับ
เป็นเคยออกที่นี่นะ
เห็นไหม
นี่นะ นี่ดินนะ
ใช่
นี่ดินนะ
เห็ดวุ่นเห็ดนั่นอย่างนี้วุ่นวุ่นใหญ่ไปเป็นมันเหรอ
โอ้มันออกตรงนั้นพอดีนี่เธอ
มา
เอาละโอ้ย
ได้ดอกเถือแข็งดีอยู่
โอ้จนเฒ่าเนาะแม่เจี๊ยบนี่
จน
เฒ่าเลยเนี่ย
แต่แข็งดีอยู่หนึ่งเลย
พี่น้องมึงดูค่ะ
หลายดิระวังมือด้วย
เขาก็บ่ได้มาเบิ่งหลายขี่ไก่ไปไก่มาอยู่ก็บ่มาเบิ่งพี่น้อง
ครับหลายอยู่ที่เถือ
นะ
นี่ครับพี่น้อง ข้างหลังดอกยังไงต้นตะแบง
มันบ่เคยเหยียบมัน
บ่ฉันเที่ยวคุณนี่
มันเกิดหมดเลยแหมนะ เห็นบ่ค่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ นี่อีกดอก
สอง
มันเกือบเหยียบ นี่พี่น้อง
แข็งดีอยู่
เห็ดก้นโคกแซ่บๆอยู่เด้อเนี่ยค่ะ แก่หน่อยนึงก็ว่าแซ่บอยู่คือเก่า
คุณดอกงามๆเลยนี่
โอ้ สวยแท้คุณน่ะ
มันเหยียบมันเหยียบ
คุณน่ะ
ครับพี่น้อง
แม่นหมด
แม่นเบิดครับ เหยียบได้เถอะน่ะ
พี่น้องคุณน่ะ
แม่นเบิดพุ่นดิ
เทื่อละกะต่าพุ่นเด้อเนี่ย
<laughs> แม่เจี๊ยบออกแต่ละเทื่อได้เทื่อละกะต่าค่ะ
พุ่นดิ
แต่ว่าเสริมกับนายหูดำกัน เที่ยวมาเบิ่งอยู่เนี่ยค่ะ
แต่เฮาบ่รู้ว่าหม่องเนาะเฮาส่อง
บ่รู้ว่าเขามาเมื่อกี้เนาะ
ส่องหม่องนี้บ่ได้
โอ้ เสียดายนี่เฒ่าละ
พุ่นๆ มาเก็บตั้งหน้าพี่
พุ่นน่ะ
เห็ดอันนี้มันแข็ง
เห็ดนี่แข็ง
นี่เห็นบ่ครับ งาม
แก่แน่จังซี่ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะ เพิ่นแข็งดี พุ่นน่ะพี่น้อง
ดอกอีหลีอะพี่น้อง
งามเนาะ
นี่เสือเหยียบด้วยนะ เห็นบ่ดอกงาม
เห็นอยู่ พุ่นน่ะพี่น้อง มองเห็นเห็ดปะเนาะนี่เนาะ
นี่ครับ
เสียดายเด้เนาะ ออกมื้อเฮาไปเอาเก็บนั่นนะ มื้อก่อนเนี่ย
ก็แม่นเมื่อวานเนี่ยเนาะ
กะซ่าหนึ่งเนาะแม่เจี๊ยบพุ่นน่ะ มึงดู คันแม่นน่ะบ่เปื่อยน่ะ โอ้ มึงดู
นี่เพียงสองดอกแข็งอยู่
น้อง เสียดายนี่ นี่พุ่นน่ะ
เปื่อยเฮ้ย
ฮะ มึงดูพุ่นน่ะ เสียดาย คันมาพ้อเห็ดแล้วจังซี่ ทั้งที่เฮาอัน
นี่เนาะ
เสียดาย
เด้ ถึงเห็นบ่ มันไม่บังนี่
ป้าเตียงมันบานๆ เนาะ
เพีย
นั่นแหละ
บ่เฒ่าอันนั้นบ่ นี่บ่เฒ่า
นี่ ค่ะ
นี่ครับ ดอกนี้
หมาก็ไม่เอามาทันมึงด้วยเหรอเนี่ยไม่เตียบเต็มเลยนี่
นี่ดอกนี้เอามานี่
เบิ่งก่อน
แข็งอยู่ดิเฮ้ยดอก
ก้นโคก
แข็งอยู่เห็นบ่เด้
พุ่นน่ะ จังสี่ก็พอไปหนึ่งอยู่ดอกเนาะค่ะ
นี่เด้อ
ทำไมเมื่อวานเนาะ
โอ้ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นนั่นนี่ไม่เตียบ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วล่ะเนี่ย
เก็บพี่น้อง
มาเพิ่นได้หลายละพุ่นน่ะ โอ้
เหมือนมันได้คักเลย
พุ่นน่ะ
บ่ได้มาเบิ่งแล้วบ่จักว่ามันเกิดเนาะ ว่ามันเซาเกิดแล้ว
แต่อันเฮากับอันหมาแต่ละเทื่อกะซองเบิ่งอยู่เนาะเถอะเนาะแต่ว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
เห็นบ่ โอ้หลายอยู่
พี่น้อง พุ่นน่ะ
ครับหลายอยู่ พุ่นน่ะ
โอ้โห
มาเลือกเอาเนี่ย
มึงดูนี่ครับแม่น่ะมันออกไปหมดอีหลีเนาะพุ่นน่ะ มึงดู มึงดู เอาไปเป็นเสื้อก็ได้ตัวเถอะ ไปหว่านใส่กกสะเบง
นี่พี่น้อง
ไว้เหมือนมันเกิดอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้มา มัน
กลายไปยามใดก็ซ่อง กลายไปยามใดก็ซ่อง
ได้ครับ ได้หลายครับพุ่นน่ะ โอ้ หลายครับ ไปครับ
สาหนึ่งพุ่นน่ะ
ได้นี่ครับ
แม่ฮู้ ตะกี้มันแม่ฮู้มาเอาเนาะ
เตี้ยอยู่แต่อยู่เหงาไผเพิ่นก็ต้องหลายแล้วนี่
เลือกไปครับ
สอง
ครับ ดอกงามนี่เห็นปะ นี่ดอกสีเนี่ยพอดีงาม
แดดฮ้อนแล้ว
มันก็สิบ่ปานใดนี่ค่ะ
นี่ครับ
พอดีงามอยู่
ตัวนี้เนาะ
ครับ
มองอีกหม่องหนึ่งเด้เนี่ยพี่น้อง มึงดูค่ะ เนี่ยมึงดู
เห็ดถ่านตัวนี้
เสียดายเด้เนาะ เห็ดก้นโคก เออ ยังงามอยู่ดอก
งามอยู่ครับ พูนเด้อ โอ้ พูนเด้ พูนเด้
หลายอยู่ปะ
หลายอยู่ เห็นแล้ว
สอง
แข็งอยู่
โอ้ พี่น้อง นี่แหละเนาะ ผลของเฮา แต่ว่าพูดถึงว่าบ่แม่นเฮาบ่เบิ่งเด้อค่ะ
บ่เบิ่งอยู่ครับ
เบิ่งอยู่เด้พี่น้อง
พูนเห็นปะ ยิ่งเอาสะแบง เห็ดถ่านมาเลยเห็นหยัง
เห็ดก้นโคกงามๆอยู่ตัวน่ะ
นี่เด้อ พูดดิ เอาสะแบงเห็นปะ นี่งามพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ออกไปหมดอยู่เนี่ยเถอะ โอ้ เอาอย่าพลาดเด้อนี่เด้อ เทื่อหน้าเด้อ
สองดอกครับ
พี่น้อง
ไปครับ แต่มึงเลยเด้อ
เออ อยู่สั่น
เห็ดถ่าน
เท้าอะ เบิ่งบึบปุ่นน่ะ สองดอกมึงดูค่ะ ถ่าน ไปพี่น้อง ข้ามห้วยไปอีกค่ะ ไปเบิ่งต้น เพิ่นอยู่นำต้นไม้แล้วค่ะ เพิ่นอยู่นำต้นสะเบงนะพี่น้อง ไปเข้าป่าก่อนค่ะ
ครับพี่น้องก็
พี่น้องเลาะเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าคันเพิ่นออกเพิ่นจะนัดกันออกดอก เพิ่นเสียงว่าน่ะ คันเพิ่นออกแล้วเพิ่นสินัดกันออก เพราะว่าเพิ่นต้องแม่นยาม คือเห็ดปวกจังซี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเห็ดปวกออก เห็ดปวกดงอื่นก็ออก เห็นบ่ค่ะ เสียดายบ่ค่ะ แต่ว่าก็ยังแข็งดีอยู่ เอาไปล้างที่เกลือ น้ำเกลือ
นี่พี่น้อง น้องเหยียบเด้อ
นั่นโอ้ย หัวตะออกอีหลีอีหลอ เนาะเธอเนาะ โอ้ งามนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ตะขาใหญ่ๆ ค่ะ เห็ดถ่านหัวตะออกพี่น้อง
พี่น้อง ดอกงาม ระวังหนาม
ดอกนี้พี่งาม โอ้ย กำลังงามพี่น้อง ดูค่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่ง
พี่มือดีเด้อ
ดอกเบิ่ง ออกอยู่ลุ่มๆ อีหลี หม่องเก่าปีกาย ปีก่อนพุ้น สอง กำลังออก โชคดีนะคะ
นี่พี่น้อง
พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะเด้อค่ะ กระดอกกระเดื่อมื้อเนี่ย โชคดีแท้ เกือบบ่มาเบิ่ง เกือบได้เป็นเห็ดเน่าอีก กำลังงาม
ๆ นี่ พุ่นดอก
สองสวยๆ
พี่ครับพี่น้อง แข็งดีครับ น้องเก่งเด้อ เห็นไหม งาม งาม
งามงาม กำลังออกงามงาม
ครับ
เนียนแล้วนี่
ดี นั่นเห็นไหม แข็งติ๊ก
งามคัก นี่
นี่
กำลังงาม นี่พี่น้อง ดูค่ะ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่เถอะ อันมือเต่งเด้ น่ะ เห็นบ่ เคลียร์เบิ่งแน่ เบิ่งเอา พี่น้อง สองดอกดูค่ะ กำลังงาม
ครับ
อ่อนๆ อยู่
ระวัง
โอ้ หนึ่ง สอง นี่สองดอกค่ะ
ครับ เอ้า พอดีดี
เคลียร์แล้วเต่ง เต่งดองรถงาม ดูนะ
ครับ เขียว
โอ้ย น้ำเล็ก
น้ำก็ไหลครับ
ดูค่ะ กำลังเป็นเม็ดกระดุม น้อยอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ เงาเก่าเพิ่นเนาะ อันอิหยังก็
เปื่อย
เปื่อยออกตั้งหลายดอกพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ งามค่ะ
พี่น้อง หมุนป่าออกไปครับ
เบิ่งป่าหนึ่งค่ะ
เบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ
ออกอยู่เนาะ
แม่นครับ ไปครับคุณ หมุนป่าอย่างเดียวครับ นี่อย่าง
พี่น้องบางคนหมานค่ะ อยู่ดีๆ นะ เสริมมาจอดฐานให้หัวดำอยู่นี่สั่น ปลาค่อกระโดดขึ้นมา มึงดูค่ะ ปล่อยมันซะเนาะ
ไปแล้วเถอะ
ตัวเดียว
ไปครับ
นี่ล่ะ ยืนอยู่นี่ล่ะ โดดป้องออกมาจากนี่
ไปครับ
ออกมาใหม่อีกอยู่ มองเขาเอานี่ล่ะค่ะ ดอกหนึ่งน้อยๆ
ครับ
เติมกัน
ไปลุมพี่น้อง
เด้
งามเลย
เสียบได้พันเนี่ยหวาน กำลังงาม
ครับ นี่เนาะ
ดอกหนึ่งค่ะ
ครับ
เนี่ย
นะเฮ้ย
พี่น้อง
นี่ครับ
กำลังสวยเห็นปะค่ะกำลังสวยเลย ทานค่ะ
โอ้เนี่ยโอ้พี่น้องครับคุณน่ะ
โอ้
งามครับมื้อนี้
เมื่อนั้นตอนนี้ว่าออกมาเถอะเนาะ
แม่นครับมื้อนี้โอ้หนาวโอ้ดอกงามไหมเหรอ
ส่งเกาะ
เห็นไหม
งามพี่น้อง โอ้
งามดี สามดอกเลย
โอ้ยน้ำก็มีแต่น้ำเล็บแมว
นี่ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอกนะ สองดอก โอ้อยู่ในฝุ่นอีกเถอะ
เออนี่ไงพี่ออกใช่ไหม
สามดอก พี่น้องกำลังงามค่ะ
ครับ
นี่พี่น้อง
นี่สามดอกเหรอ
เจ้า
ดอกงาม
แต่ดอกงามๆได้ก็น่าเถอะ
ถึงเล็บแมวครับ
สอง
เห็นไหมดอกที่สาม
เดี๋ยวค่ะ งามงาม
ดอกที่สามพุ่นน่ะ นั่นละ เห็นไหม
น้ำอยู่แล้ว สาม สองเหมือนกันค่ะ
ครับนี่พี่น้อง
กำลังสวย กำลังออกกำลังงามพี่น้อง
ครับนี่ครับ
กำลังเกิดคักแม่ ดูพี่น้องโอ้โหพี่น้องเป็นกุ้มเป็นกุ้ม โอ้ยน้ำของหัว พี่น้อง โอ้อย่าเถอะเป็นเจ้าที
เห็นไหม
เบิ้งข้าพุ่นน่ะให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนี่ยเถอะ
พี่ครับเห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่โพด
เห็นเบิร์ดครับ
พี่เอาดอกนี้ก่อน
ดอกน้อยกันครับ
โอ้โหแข็งดีนี่ นี่ค่ะ หนึ่ง โอ้ สอง สิเกิดเนาะ สาม
เห็ดทานครับพี่น้องมื้อนี้เห็ดทานล้วนๆครับ
โอ้
งามบ่
ห้า
ดอกนี้งามครับ
โอ้ พี่น้อง โอ้
นี่
ดูค่ะ เดี๋ยวค่ะ ดอกนี้ ดูค่ะ
ครับ พี่น้อง
โทโลเทเลเทโลเทเลปานเพอเวอร์พีวี มันค่ะปุ่น
ครับ เนี่ยก็เอามาครับพี่น้องหมุนครับ
จะหลับไปเท่าเหลียว
นี่ครับคุณนี่อู้
โอ้พี่น้อง เห็ดจะมาออกอยู่ในเหือเลยแล้วบัดเนี่ย มันสิบ่ได้เห็ดหลายอ่ะ เนี่ย มีดครับ พี่น้อง ดอกกำลังงามค่ะอยู่ในเหือนี่สิหลายอยู่ดิเนี่ย
เอาเก็บน้ำตะคองครับพี่น้อง ไปครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ
เกือบเอา น้องกำลังงามไม่ได้ขาซ้ำย่านเห็ดที่นี่หนีอีหลีดอกเว้ยเถอะ
ไปครับ นี่ภาพ
ว่าจะเฮ็ดจังไดได้ล่ะเนี่ย ได้หลายดอกเลยดิพี่น้องมันไม่หน่อยๆดิค่ะ นี่นะ
ดอกงามนี่
โอ้ดอกงามนี่ ดูค่ะ
ครับ สะแบงไปเลยครับแวะเองเดียวครับพี่น้อง
ต้นสีต้นสะแบง
มันเกิดน้ำต้นสะแบงลีนะครับ
นี่ปูยัง น่ะ ตรงนี้เอาเถอะ
เอาเลยเถอะไปแล้ว ไม่ได้ยังมาใส่ ไป ไปครับ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วครับน้ำมา เดี๋ยว
นี่คุณดูกูจะกินอยู่
นี่แม่นี่จนเห็น
คุณอ่ะ
โอ้งามอยู่
เฮีย นี่
นี่พูน
เห็นปะ
แม่นี่ดี
เห็ดค่ะหนึ่งดอกนี่ดอกหนึ่ง นั่น เนาะ
พอดีดี
เห็ดท่านเพิ่นตีน้ำตั้มนึงไว้ล่ะ
สองดอก
สองดอกนี่ค่ะมาพี่น้อง แล้วค่ะ สาม สี่
สี่ดอก เดี๋ยวเคลียร์กันครับ เอามึงเห็ดนี่ครับงาม
หนึ่ง
นี่ดอกงาม
สอง สามเห็ดกอค่ะ
พี่น้อง
พอแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ตรงไปสิหมดแล้วค่ะ ไปหนีมันไป
ไปครับ นี่
พี่น้องเบิ่งค่ะคุณน่ะ โอ้
งามเลยจะทานล้วนๆ
ดูค่ะ จะดอกงามๆคุณน่ะ
คุณน่ะ
สอนจะเสริมตัดขาไปพร้อมแล้วดิเนี่ย
โอ้เห็ดทา
งาม เบิ่งแน่ค่ะ นะนะ
ปั่นย้ำเห็ดดิเถอะ
เบิ่งสิเดี๋ยวจะเห็ดทานสู่เบิ่งกันนะค่ะถ้าแม่นอยู่ในเหงาไหมนะเนาะเธอเนาะคิดว่าสิหลายอยู่แล้วค่ะ เพิ่นปั๊มไม้ลงหั่น เบิ่งแต่เห็ดทาน
เห็ดทานเนาะดอกก็
จะได้เห็ดก้นโคกกุ้มนั่นกับพอง
เห็ดทานน่ะ
โอ้ท่อกันหมดออกมือเดียวกัน ออกมือเดียวกันพี่น้องมาดูค่ะ ตัดซ้อนนี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เงือดจะดิเห็นคลิปเอาแล้วเก็บเห็ดนี่
มือแหล่เรียบเถอะเห็ดทาน
เห็ดทานพันนี่มือแหล่จังมัน ดูพี่น้อง ไปก่อน
เห็ดถ่านล้วนๆครับมื้อนี้
เห็ดถ่าน นี่เห็ดก้นครกนี่ค่ะ เห็ดก้นครก พี่น้อง ล้างก็ง่ายๆเด้อค่ะ เห็ดถ่านน่ะ
มันครับ
นี่ใส่เกลือบึดหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดก้นครกพุ้นนะค่ะ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง มึงดูค่ะ
ครับ
คลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวอุดรสวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ